แอร์โฮสเตสบอก
สวัสดีบอ โอ้ย เป็นสาวแอร์โฮสเตสด้วยนางหยวกเน่านะครับ ส่งเข้าประกวด
บริการประทับใจ
บริการนะครับ สุดประทับใจนะครับ
บริการระดับ VIP ประทับใจ
ระดับ VIP นะครับ พี่น้องบริการด้วยนางหยวกนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ ในสายการบินนะครับ
สายการบิน
โบอิ้ง777 นะครับ กกกล้วยแอร์ไลน์
สนามบินส่วนตัว
โอ้ยสนามบินส่วนตัว
ภูเหล็ก
แก๊ส บันเทิงแล้วครับงานนี้นะโอ้ยตายแล้วนะครับเนาะนะ
โบอิ้ง64เอียว
เออ64เอียว
แอร์ไลน์
โอ้ยนะครับเนาะมีอะไรครับเป็นเครื่องเช่าเหมาลำนะครับ เครื่องนี้นะครับเนาะ นะ
ต้องจ่ายเยอะหน่อยนะ ถึงจะได้
เยอะครับพี่น้องนะที่
ต้อง
ปกตินะครับนะ ถ้าจะเป็น Boeing 777 นี่ก็จะน่าจะ 200 กว่าที่นั่งนะครับ พี่น้อง FC นะ200 กว่าที่นั่งนี้อันมาเช่าเหมาลำนะครับ พี่น้อง FC นะ น่าจะเป็นเครื่องใหญ่นะครับในที่สุดในตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องบินนะครับ อะไรครับ
ไม่
เครื่องบินพาณิชย์ด้วยนะครับเนาะ
เออ ถ้าเป็นโบอิ้ง
เครื่องบินสินค้าด้วยนะครับ
ส่งสินค้า มันบ่แม่นเครื่องบินเจ็ตเลย โบอิ้งนะส่งสินค้าเด้เออต้องซื้อสินค้าเยอะหน่อยนะ
โอ้ยโบอิ้งไม่ธรรมดาเลยโบอิ้งนี่นะ มันใหญ่นะครับพี่น้อง
ใหญ่มากนะ
ไม่ใช่เครื่องบินส่วนตัวนะ
ขนได้กระทั่งรถยนต์ได้พี่น้องเอ้ยเออโบอิ้งนั่นเออ
เออน่าจะเป็น 777 นะครับ มีปัญหาหรือเปล่านะครับ
บ่แม่น
เรื่องการนี้ <laughs> ไม่ใช่64เอียวแอร์ไลน์ไม่ใช่นะ
64เอียวแอร์ไลน์ อ๋อคนละสาย
เออคนละสายกกกล้วยแอร์ไลน์
กกกล้วยแอร์ไลน์
โดยนางหยวกนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นสาวแอร์โฮสเตสนะครับ ตอนนี้ ดังแล้วก็มาแรงนะครับ FC แซงนะครับ ทางโค้งนะครับ
พี่หนูนาสวัสดีค่ะ
เอ อนะครับ
ได้แล้วนะคะพี่หนูนาเนอะได้ผ้าถุงแล้วนะคะ
เอ อนะครับ พี่น้อง FC
ขอบคุณมาก
ว่าแล้วก็อยากหัวแม่ครับพี่น้อง FC นะ
ๆเออ
ซุมสูนี่บ่แม่น VIP แต่บ่ได้ขึ้นน้ำกูดอกสูนเงินแงนเบิ่งเครื่องบินอย่างเดียว
เป็นหมา
เป็นหมาอีกบัดนี้โอ้ยถ้ามันลงมา
ซุ่มที่บ่ยอมจ่ายกันนะซุ่มพวกที่ไม่ยอมจ่ายจะไม่ได้ขึ้นเครื่องเที่ยวบินนี้นะเออ
แมน บ่ให้ขึ้นน้ำเป็น FC กะยา
เป็น FC กะยา
เป็น FC กะยา
เบิงซื่อๆ
นี่นะครับ ดูเอานะครับ ความอะไรครับ ความใจแคบของมันนะครับ หีหมายังกว้างกว่าใจนางนะครับ พี่น้อง FC
แอร์สาย
โอ้ยแอร์สายนี้เป็นจะไปนำเทเนาะ เว้าแล้วก็ย้านนะครับพี่น้อง FC ถ้าตกหลุมดำขึ้นมาเนี่ย
บ่แม่นรับหลายหลายตำแหน่งบ่
ไว้หลายตำแหน่งครับพี่น้อง FC
บ่ได้เป็นแค่แอร์เด้
บ่ รับหมดครับพี่น้อง FC
เป็นสจ๊วต เป็นอันนี้พร้อม เป็นคนขับพร้อม
บ่ มันจะมีกัปตัน กัปตัน A ผู้ช่วยกัปตันอีก กัปตันสังเกตการณ์อีกเด้บาดนี้ <laughs> อ้อย
รับหมดบ่
กัปตันสังเกตการณ์ก็มีเด้ มันจะมีกัปตันคนที่ 1 ใช่ไหม กัปตัน A ผู้ช่วยกัปตันมันก็จะมีชั่วโมงในการบินนะพี่น้อง ไม่ธรรมดานะ ชั่วโมงในการบินสูง <laughs> นะครับ มันจะมีชั่วโมงในการบินที่จะขึ้นบินได้นะครับ ถึงจะเป็นกัปตันได้ ไม่ธรรมดานะ
มีที่จอดเครื่องบินส่วนตัวอยู่ที่
นะครับ ว้าย ภูเหล็กแก๊ส
ภูเหล็กแก๊ส
<laughs> รับเฉพาะผู้โดยสาร VIP นะครับ พี่น้อง FC นะ พวกมึงเป็นแค่หมา
VIP บ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้น ไห้นำบัดนี้ ไห้ฮ้องท้องแตกนำ <laughs> ไห้ฮ้องท้องแตก บักไหลมันจะเอาปืนแก๊ปยิงบาดนี้ บ่ให้กูขึ้นนำบัดนี้ มึงเด้อ มึงเด้อ บักไหลว่า ปืนแก๊ปสิบักไหลยิง
จ่ายตังค์เยอะได้เฟิร์สคลาส ได้นั่งเฟิร์สคลาส ต้อง
บ่ บินไปฝรั่งเศสติ จักคือสิไปอยู่ครับพี่น้อง FC นะ น้ำมันเติมไปนะครับ สามรถเทรลเลอร์ พี่น้องมันกี่หมื่น
สามเทรลเลอร์
สามเทรลเลอร์ไม่ธรรมดานะ เครื่องบินเจ็ตนะครับ โบอิ้งนะ
บ่แม่นเจ็ต โบอิ้ง โบอิ้ง
บ่ โบอิ้งมันใหญ่นะ 777 นี่นะ โบอิ้งมันใหญ่นะ เครื่องบินสายการบินนี้นะครับเนาะ กกกล้วยแอร์ไลน์ <laughs> เพิ่งมาเปิดสายใหม่นะครับ
เที่ยวบินใหม่ กกกล้วยแอร์ไลน์ บิน
น่าจะบินนะครับนะ กกกล้วยแอร์ไลน์ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส <laughs> บินตรงฝรั่งเศส
โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง FC นะครับ หลายตำแหน่ง
โอ้ย ครับผม คนดังนะ คนดังเป็นอันแอร์โฮสเตสนะ มีคนดัง คนมีชื่อเสียง คน ว้ายนะคะ เป็นแอร์โฮสเตสคอยดูแลเนาะ ลูกเรือ
โอ้ย ทำเป็นแอร์ ถ้าเป็นอย่างตัวทีตัวแดนแหละบัดนี้เนาะ โอ้ย เป็นแอร์นี่ก็ถือ โอ้ย นะครับ ลูกค้าคงประทับใจเลยเนาะ หน้านี่ก็อย่างอะไรนะครับพี่น้องเนาะ
ปากกะ โอ้ยเนาะ นะ เว้าม่วนบ่เป็นนะแม่
เว้าม่วนบ่เป็น สินั่งก็นั่งเด้อติ มีห้าตำ
ฟ้าวนั่งเด้อ ใครอยากนั่งตรงนี้ก็นั่งเด้อ <laughs> ไผจะขึ้นมาก็จ่ายเด้อค่ะ
จ่ายเด้อติ
แอร์โฮสเตสขั้นนี้ คนนี้นะคะ นะ กำกับพวก <coughs> อย่างก็อยู่ประจำกับเครื่องบินโบอิ้ง 777 สายการบินกกกล้วยแอร์ไลน์เนาะ ถ้าเจอแอร์โฮสเตสคนนี้นะ จะต้องรีบจ่ายนะ ไม่งั้นไม่ได้ขึ้นเครื่องด้วยเด้ นะ
เป็นแอร์กับเป็นหยังอีหน้ากากแน่บาดนี้ อีหยวงแน่บาดนี้ <laughs> เออ
เออ
ถ้าจะเป็นนั่น
บ่กล้าขึ้นนำเขานะย่านตก
ถ้าจะเป็นอีงอกด้วยครับทีนี้
ย่านตกหลุมดำมีขน
โอ้ยนะครับเนาะ แอร์โฮสเตสนี่ก็ไม่ได้ธรรมดานะบัดนี้
เออ สายการบินเปิดใหม่จ้ะ
แต่กกกล้วยแอร์ไลน์
กกกล้วยกกกล้วยไปฝรั่งเศสโดยตรง
กกกล้วยแอร์ไลน์นะครับน่าจะบินนะครับเหนือน่านฟ้านะครับนะ เวลาลงนะครับเนาะนะครับเนาะอ้าว 45,000 ฟุต 36,000 ฟุต ยังไม่รู้เลยนะครับตอนนี้ <laughs> จะลงจอดตอนไหนนะครับเนาะ
เดี๋ยวแต่งตั้งตำแหน่งก่อนผู้ใดที่อยู่ตำแหน่งผู้ใดจะเป็นกัปตันผู้ใด
มันไปจะเป็นกับมันมากากเป็นกัปตัน
เออ
<laughs> โอ้ยตายแล้วครับบัดนี้เนาะ
อีหยวกกับอีนากากเป็นเอสโฮสเตส
มากากเป็นกัปตันอะไรเนาะกัปตันคนที่หนึ่งนะครับเนาะเขาคิดอะไรครับ
เออ
ปรมาจารย์โซเชียลไงครับชั่วโมงบินสูง
อ่า สมองบินสูง
<laughs>
เออ
นะครับ
มัน
คนต่อมาผู้ช่วยนะครับกัปตันคืออะไรครับหมาขี้เรื้อนไม่มีขน <laughs>
มันที่นี่ ปลาเข็งข้างดำ
ปลาเข็งคางดำเป็นผู้ช่วยนะครับนักบิน <laughs> ผู้สังเกตการณ์
ผู้สังเกตการณ์
<laughs> มันจะมีผู้สังเกตการณ์ด้วยนะครับพี่น้อง FC นะ
อ่า อืม อืม
ระดับ ชั่วโมงเขาจะคิดเป็นชั่วโมงนะครับนะ
เดี๋ยวบางหัวบ่มีคนน่ะมันจะต้องเอากล่องดำกลับคืนมาสะก่อนได้ก่อน
นะครับ กล่องดำนะครับพี่น้อง FC ต้องเอากล่องดำกลับคืนมาก่อนนะ
เออ
นะครับกล่องดำนะครับที่จะดูในห้องนักบินนะครับฟังจากเครื่องเมื่อ เครื่องบินตกนะครับมันจะอยู่ที่กลางลำอีก ส่วนหนึ่งนะครับที่จะดูนะครับระบบของเครื่องยนต์หรือระบบต่างๆมันจะอยู่ที่ท้ายลำนะครับพี่น้อง
อ่าบ่
FC นะมันจะมี2กล่องนะ
กล่องดำมีสองกล่องเหรอ
รอดูนะครับมาถ้ามันตกนะครับถ้า เ
เฮียกล่องดำกูว่า
อากล่องดำนี้นะครับไปเข้าห้องแลบหรือไปแกะข้อมูลนะครับพี่น้อง FC
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เหรอ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนักบิน3ตัวนี้จะสนทนากันเรื่องอะไร <laughs> จะพากันบังคับยังไงครับนะ
เออ
ความจะแตกยังไงนะครับนะที่นี้นะครับเถ้ามีการตกขึ้นมาของสายการบินกกกล้วยแอร์ไลน์นะครับ
<laughs>
สายการบินนะครับกกกล้วยแอร์ไลน์ฝรั่งเศสนะครับพี่น้องที่กรุงปารีสนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> กกกล้วยแอร์ไลน์สาวอันแอร์โฮสเตสคืออะไรนางหยวกนะพี่น้อง FC หยวกเน่าของเรานะครับเนาะแล้วก็มี นางหน้ากากเพศเมียด้วยนะครับนะจะเป็นอีอะไรอีกด้วยนะครับอีอุบาทขึ้นมาด้วยนะครับเนาะอีแตดส่วนเข้ามาด้วย
อืม
<laughs> อีขี้เพียอีกทีนี้
มีแต่อีเด็ดเด็ด
<laughs> บันเทิงแล้วครับงานนี้นะโอ้ยนะครับ
อืม
มีแต่คนสวยๆคนเล้าใจทั้งนั้น <laughs> โอ้นะครับพี่น้องเสีย
กกล้วยแอร์ไลน์บินตกจากกกอกปารีสบินตรงจากกกอก
กกกล้วยแอร์ไลน์ไงครับ
กกกล้วยแอร์ไลน์ <laughs> บินตกจาก
โอ้ความบันเทิงแหละครับทีนี้นะครับสายการบินนี่ครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับเนาะ
อืม
นะครับเจ้าของสายการบินคือใครครับทีนี้นะครับ
คือบ่เป็นปลาคือบ่เป็นตาไปน้ำเด
<laughs> นะครับ
ไหมเขากำลังตอนนี้เขากำลังขายตั๋วนะเพื่อที่จะขึ้นเครื่อง
กำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะครับพี่น้อง
เออ
FC นะ
ขายตั๋วเครื่องบิน เครื่องบินโบอิง
โบอิ้ง 777โบลิ่งนะครับเนาะ
777นี่นะ อืม
เป็นอะไรเครื่องเช่าเหมาลำนะครับเป็นเครื่องบินพาณิชย์ด้วยนะครับ
เออเครื่องบิน
ขนสินค้าไปด้วยนะครับขายสินค้าไปด้วยนะครับเนาะ
ขนสินค้าเออไผบ่สนับสนุนสินค้าบ่ได้คืนเออบ่ได้คืนเด้อ
บ่ได้ขี่นะครับเป็นลูกค้าต้องเป็นลูกค้า VIP เท่านั้นนะครับนะ
กัปตันจะเสียสิ้น
กัปตัน แหละครับพี่น้อง FC นะแก่ขี้ดัง
ปรมาจารย์เด้
แก่ขี้ดังเขาไปเองเนาะ บัดนี้ครับพี่น้อง FC เครื่องตกนะโอ้ยช่วยอีกนะครับนะผู้ช่วยการบินไอ้กากทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ข่อยบ่ไปย่านกัปตันว่าซั่น
<laughs> นะครับมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไว้ สมองบินเขาสูงแต่เด้เออ
นะชั่วโมงบินสูงไงครับพี่น้อง FC เขาจะเลือกแต่ชั่วโมงบินสูงๆนะ มันจะเป็นอะไรครับหัวหน้ากัปตันไงครับคือกากครับรองลงมาคือนะครับ <laughs> หมาขี้เรือนไม่มีขน นะครับผู้สังเกตการบินนะครับคืออะไรปลาหมอคางดำนะครับชั่วโมงบินจะทำนะครับน่าจะสังเกตการนะครับเขาเรียกผู้สังเกตการสายการบิน
เป็นหยังปลาหมอข้างนั้นคือเป็นชั่วโมงบินต่ำเออเพราะว่าพลาดเยอะ
นะครับ <laughs> นะครับ พลาดเยอะไงครับพี่น้อง FC
เออคนนี้ไม่พลาดคนพลาดน้อยก็จะได้เป็น
นะ
<laughs> ชั่วโมงบินสูง
เป็นปรมาจารย์ด้วยไงครับพี่น้อง FC ตามมาด้วยนะมา เสียเส้นกลางอากาศไม่ได้นะ ไม่ได้นะแกขี้ดังแต่เองก็เป็นอะไรกัน <laughs> โอ้ยตายแล้ว ถ้าเป็นสาวแอร์โฮสเตสก็จะเป็นนางโยกเน่าพอดีนางหน้ากากวันนี้ครับเนาะอีอุบาทซาดชั่วก็ไปอีกวันนี้อีขี้เพี้ยอีกครับบัดนี้อีแต่สวดก็ไป <laughs> บันเทิงละหลายก็รอที่จะปืนแก๊ปยิงอยู่ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับจอบอยู่ปืนแก๊ปอะไรกว่านะ
มันขึ้นมือใดกูยิงมา
<laughs>
โอ้ยสายการบินนี่คอยบ่ไปน้ำดอกเด้อ
<laughs> โอ้ โอ้ หมากเมียกเป็นอะไร เป็นอะไร เขาเรียกเป็นอะไรเนาะ
เป็นสจ๊วต
บ่ เขาจะเอิ้นเป็นหยังเนาะ เอานะ ใช้ภาษาทางการบินน่ะ หมากเมียกเป็นอะไรเนาะหมากเมียกเป็นผู้เซ็ตล้อ
เฮ็ดหน้าที่ ตัว บ่แม่นบ่เก็บสัมภาระ
เก็บสัมภาระ หมากเมียกผู้เก็บสัมภาระนะครับ พี่น้อง FC ไปอยู่ด้วยกันเนาะ ไปด้วยกัน
เป็นลำนั่นล่ะ ให้มันก็
เมื่อก็ โธ่ มันเยอะทำไมอะ โธ่ จะเอาผ้ามาทำไมเยอะแยะมากมาย อะโธ่
คันแม่น คันแม่นบิน
ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ
คันแม่นบินมื้อใด เขาสิปิดน่านฟ้า
ปิดน่านฟ้าเลยนะครับ พี่น้อง FC อ้าว คุณต้องบิน ไต่การบินขึ้นไป อ้าว คืนนี้ ตอนนี้ 36,000 ฟุต 35,000 ฟุต 45,000 ฟุต
ออกโลกไปเลย
ไปเลยนะครับ ทีนี้นะ ตอนนี้นะ หายออกจากจอเรดาร์ <laughs> โอ้ย ไปอย่างเดียวนะครับเนาะ
คันมื้อใดขึ้นบินก็ออกนอกโลกไปแล้วเด้อ
นะครับ ไม่รู้จะ